เรื่องต่อไปครับ เป็นเรื่องของ ความพยายามที่จะ discredit ทำลายความน่าเชื่อถือ วงการข้าวของไทย ซึ่งเป็นความพยายามเริ่มต้น ที่จะ discredit รัฐบาล ไปตั้งแต่โครงการรับจำนำข้าว ไปตั้งแต่การไปตรวจสอบคลังสินค้าโกดังเก็บข้าว ไปตั้งแต่การเต้าข่าวสหรัฐอเมริกากักกันข้าวไทยเนื่องจากมีการรมข้าว เกินกว่ามาตรฐานซึ่งสหรัฐก็ได้ออกมาแถลงปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อย ผมเข้าใจว่า ทุกภาคส่วนในสังคมเนี่ยตั้งคำถาม แล้วก็รอท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์มามากแล้วว่าเมื่อไหร่ที่จะหยุดกระบวนการดิสเครดิตข้าวไทย แต่วันนี้ผมจะมีอีกหนึ่งมิติครับก็คือขออนุญาต วิงวอนแล้วก็ตักเตือนไปยังพี่น้องประชาชน ที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวครับแต่ว่าไปตามแห่กับเขาด้วย โดยการไปกดแชร์ไปกด forward ทั้งเมลทั้ง ไลน์ ทั้งโปรแกรมในโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลาย ท่านอาจจะเป็นผู้หนึ่ง ที่ตกเป็นผู้กระทำความผิด ในการส่งต่อข้อมูลดังกล่าวที่ไม่มีการตรวจสอบ ต้องเรียนครับว่าโลกแห่งความเป็นจริงนั้นไม่ได้มีเฉพาะคุณเช็คเท่านั้นนะครับที่เมื่อมีความผิดพลาดแล้วก็ออกมาแก้ไขได้ทัน พี่น้องประชาชน ที่ตามแห่กันในเรื่องนี้แล้วไปส่งต่อข้อมูลที่ส่งผลเสียต่อกระบวนการข้าวไทยนั้น ต้องเรียนนะครับว่าโอกาสในการแก้ตัวโอกาสในการขอโทษ ไม่ได้มีกับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเรียนนะครับ ก่อนที่จะบริโภคข้อมูลข่าวสารใด ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายกรุณาไตร่ตรองกลั่นกรองก่อนจะแชร์หรือจะส่งต่อให้กับบุคคลอื่น เพราะมิเช่นนั้นท่านอาจจะเป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้กระทำความผิดและเป็นความผิดซึ่งไม่น่าให้อภัยนะครับก็คือเป็นการทำลาย ตลาดข้าวหรือวงการข้าวหรือความน่าเชื่อถือของข้าวไทย ซึ่งวันนี้เราบอกนะครับว่าข้าวไทยนั้นเป็นข้าวคุณภาพ เราก้าวข้ามการแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคของเรา เราบอกว่าข้าวเรานั้นคุณภาพดีข้าวเรานั้นเป็นข้าวมาตรฐานสูงระดับโลกเป็นข้าว คุณภาพสูงของโลกแต่วันนี้น่าเสียใจครับที่จะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ หรือเป็นบุคคลที่อาจจะตกเป็นเหยื่อของการสร้างอุปทานหมู่แล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการทำลายข้าวไทยเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยก็ขอเรียนวิงวอนขอความร่วมมือนะครับหยุดส่งต่อข้อมูลอันเป็นลบหยุดส่งต่อที่ข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบซึ่งจะส่งผลต่อความเสียหายผมเรียนนะครับเวลามีข่าวครั้งหนึ่งก็จะบอกว่า ข้าวยี่ห้อนี้เสียหาย สามหมื่น ล้าน ข้าวยี่ห้อนั้นได้รับผลกระทบขาดทุนเป็นแสนล้าน จริงๆถ้าจะพูดให้ถูกจะเรียนตรงๆต้องบอกว่าเป็นความเสียหายที่ประเมินมูลค่ามิได้ ซึ่งก็ขอเรียนขอความร่วมมือไปยังพี่น้องประชาชนนะครับ